ตอนนี้เราก็ต้องผ่านแดนก่อนนะครับ
มันเห็นเราจอดนี่มีพิรุธหรือเปล่า
จอดจุดตรวจ บ้านมงเก้าหลัง เนาะ แต่ถึงแล้วนะครับบ้านมงเก้าหลังนะครับ อันนี้รอเราใช่ไหม
อืม สวนกันไม่ได้ครับ
สวนกันไม่ได้นะครับ ก็ขับช้าๆนะครับ
ขนาดมีฐานอยู่ข้างบนนะยังขนาดนี้เลยนะนี่
บ้านมงเก้าหลัง โอ้บ้านหมู่บ้านใหญ่บ้านใหญ่นะเนาะ
บ้านโศก บ้านใหญ่ครับ โรงเรียนสามัคคีพัฒน์อยู่ข้างหน้านะ
นี่มีงาน
วันนี้เราเดินทางมาเจอสอง
เจอสอง
ศพแล้ว
อันนั้นบ้านอย่างนั้น
น่า บ้านไม่อื่นหรือเปล่าครับ สามเต้านะครับ
สามเก้าสามเก้า
เราจะมาสามเต้า
นี่สองอ่ะ อันนี้เข้าบ้านมงเก้าหลังแล้วนะครับ
ก็
เขาว่าเมื่อก่อนมีเก้าหลังจริงนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่แล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ
เยอะมากเลยนะครับ ไอ้ผมมาเมื่อไหร่ตอนนั้นผมมาก็เจออย่างเงี้ย การ
คึกคืนตลอดครับขาดตลาด
เนี่ย มีโรงเรียนสามัคคีพัฒนานะครับ โอ้โหสร้างอาคารใหม่ด้วย เจริญมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราแยกทางนี้นะครับ ไปสันมะเค็ดนะครับ เนี่ยนักเรียนนำทาง
ถ้าไม่มีนักเรียนนี่หลงแน่นอน
ลงครับกว่าจะได้แต่ละหลังฮะ ถือบ้านใกล้พ่ออยู่สามัคคีเนาะ
ครับ น่าอยู่แถวนี้ แต่เราไม่รู้
เดี๋ยวเราเจอใครก็ลองถามดูเนาะ โอ้โหมีบ่อปลา รถสวนกันได้ไม่ได้เลย ก็ค่อยๆเนาะ
ครับค่อยๆมีหลายทางก็โอเคอยู่
สันมาเก็ต บุกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ อยู่ไหนเราก็ไปให้ได้ครับ เหลือตอนนี้เหลือจังหวัดน่านนะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะไปก่อนแล้ว
อ๋อ นี่ด้านหลังของโรงเรียนสามัคคีพัฒนา
อันนี้หมู่บ้านปิดตอนนั้นนะครับ เนี่ยเขาปิดไว้นะฮะ
ด่านโควิด
ตอนนี้เปิดแล้วนะฮะโควิด
โควิดโควิด
ค่อยๆขับนะครับเพราะรถอาจจะมีสวนมานะฮะ
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เอาวิ่งอะไรครับ
วิ่งอย่างนี้น่ากลัวเอาบ้านสัมมาเค็ดนะฮะ
นี่ไงครับโอ้ป้ายสัมมาเคสแล้วครับ เจอแล้วบ้านสัมมาเคส
เจอแล้ว เจอแล้วอุ่นใจเลย
นี่เมื่อกี้ว่าเป็นครูแน่นอน
เมื่อกี้นะ
ครับ น่าจะแจกใบงาน
บ้านครับบ้านสัมมาเค็ด ไม่รู้ว่าชนเผ่าอะไรเนาะ
น่าจะหลายเผ่าเหมือนเทิดไทย
โอ้โหไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเด็กๆเต็มถนนเลยนะต้องขับช้าๆนะครับ
เด็กเต็ม เด็กมาเรียนออนไลน์กันเต็มถนนแล้ว
เรามาบุกขึ้นดอยอย่างเงี้ยมัน จะให้มีความพร้อมทุกอย่างคงยากหน่อยเนาะ
อืม ยากครับยาก
อันนี้นี่เจอลูกศิษย์อยู่ เยี่ยมบ้านนักเรียน
โอ้ยเยี่ยมใครอ่ะ
บ้านพิชยาพร
บ้านในโซนนู่นมั้ง
ไหนใช่นักเรียนนำทางละ อะไร เปิดโรงงานนี่เหรอ เจ๊เดี๋ยวไปเยี่ยมกัน
ค่ะค่ะ
ครับ เจอลูกศิษย์ครับ
อืม ลูกศิษย์จบไปนานแล้วยังครับนี่
ประมาณรุ่นรักกมลอ่ะ
โอ้รักกมล
เรื่องชีวิตอ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ในหลังนี้แหละนักเรียนจอดตรงนี้นะครับ
อ่ะหรือว่าไม่ใช่
ใช่ไหม
หลังนี้เหรอ
ใช่ไหม เออ
เออใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราถอยเขาตั้งนี้เนาะ
ครับ
โอเคถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถก่อน ตอนนี้ก็จอดรถที่บ้าน ทั้งเรียนแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป เยี่ยมบ้านกันนะครับ เนี่ยบ้านสัมมาเค็ดนะครับ โอ้โห บรรยากาศ นี่บรรยากาศนะครับที่บ้าน สันมะเค็ดวันนี้ก็ถึงแล้ว บรรยากาศที่บ้านอ๋อมีละน้องเยอะมากเลย นี่น้องเธอเหรอ
หลานใช่สองค่ะ
หลาน เออ
เนี่ยคือ
อยู่กันกี่คนนักเรียน
เนี่ย
นี่
ก็เยอะอยู่
ประมาณกี่คนบ้านหลังเนี้ย เป็น10เลยเหรอ
8ค่ะ
8 คนอ๋อ
เรารู้จักบ้านไกรวิทย์ไหม
ไม่รู้ค่ะแต่หนูไม่เคยไป
ไกรวิทย์อยู่สามัคคีพัฒน์น่าจะใกล้ๆกับเธอนี่แหละ
อืม
หมูก้อนเลย
หึ
อืม
มองข้างหลังเหรอไกรวิทย์นะ
มันก็หลังบ้านหลังที่ครูผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ไหมนักเรียน ที่ครูผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าบ้านไหน
ไม่รู้บ้านไหน
เดี๋ยวกรอก
เนี่ยลองถามเพื่อนๆดูเนาะ
ก่อน
อืม
ยังไม่ตกใกล้แม่
อ่ะ
อยู่บ้านนักเรียน อยู่กัน9-8 คนเลย
เอาไปลงเนี่ย
อืม
ได้เรียนออนไลน์ไหมเนี่ยเรา
อย่าเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยอ่ะกรอกก่อนกรอกก่อน
ก็ อืม เป็นหมู่บ้านนี่สงบเนาะ อืม อันนี้น้ำมันขายใช่ไหม เออเอามาขายเองเลยเหรอ
ซื้อมาขาย
เออ ซื้อมาขาย
ผมว่าเป็นพวกน้ำนม
อ๋อนี่ขายน้ำมันนะฮะ
สมุนไพร
อืม
น้ำมันขายแบบนี้เลยนี่ขวดละ 40 บาท
อืม น่าจะประมาณนะค่ะ 40-50ไม่รู้ชาวบ้านครับ
ประมาณเนี้ยนะฮะ
เขาป๊อปขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับสนุกดี
<laughs>
<laughs>
โอ
โอ้มีรับฝากร้ถด้วยนะครับเนี่ยบ้านนี้
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ฮะ
พื้นที่จอดรถเยอะรับฝากรถ
รับฝากรถเออ อืม เนาะ ดูถนนเต็มกับนั่ง
หัวออกนี่
เขาเรียกว่าเด็กๆเต็มเลยนะครับ อืม บ้านนี้รับฝากรถนะ ถึงว่าทำโรงจอดรถเนาะ
ใช่ครับ
อืม หนูอยู่ชั้นอะไรคะ <laughs> อยู่ชั้นอะไรเอ่ยอนุบาล <laughs> อนุบาลอะไรคะ <laughs> เงียบเลย หนูนี่รับฝากรถเลยเหรอ
โอ้ ไม่เป็นไรแล้วเขียนเขาเขียนเลย
ไม่เป็นไรเขียนไปเลยผิดถูกเน้นนะเดี๋ยวแก้ไขอยู่ อืม บรรยากาศลงครัว นี่ห้องครัวครับ อืม ห้องครัวก็ประมาณนี้นะครับ อืมฟืน อืม ข้างบนดำหมดเลย เงียบสงบดีเนาะ
เงียบสงบ
มัน
เงียบสงบเย็นสบาย
แบบมีรถผ่านเนาะ นั่นเรียกควายกะนั่นอย่างกะ บรรยากาศนะ
ตัวเองไม่ได้เนาะ ที่อยู่หอหรือไปกลับนี่ของเรา อยู่หอ
ตอนนั้นอยู่หอต้าถงใช่ไหม กูไปเยี่ยมมาตอนนั้นต้าถง <laughs>
เนี่ยซ้ำ
ก็ต้องแก้เนาะ
ต้องแก้ฮะ
อันนี้ของเราก็ไปเลือกเอานะว่าจะเอาซื้อแบบซื้อเองหรือว่าเอาร้านนี้นะ เพื่อไทยแฟร์นะ ครูอธิบายยัง
ยังครับยัง
อันนี้คูปอง ร้านเธอไทยแฟร์นะเฮ้ เธอไทยแฟร์นักเรียนก็สามารถไปเลือกเครื่องแบบนักเรียนนะชุดนักเรียนชุดอะไรต่างๆถุงเท้าเข็มขัดแล้วแต่นักเรียนที่จะเลือกซื้อนะ450 บาท ไม่ต้องจ่ายเอาบัตรนี้ให้แต่เขาก็เธอก็เลือก ของให้ครบ450 บาท มาแล้วอาจจะได้บินมาเนาะ แต่ถ้าไปร้านอื่นนี่ ต้องเงินออกเองนะ ซื้อมาแล้วก็มาเบิกให้ครูแต่บินเนี่ยต้องกำกับภาษีนะ บินถูกต้องอ่ะ บินธรรมดาไม่ได้นะ อันนี้เก็บไว้ด้วยอันนี้อุปกรณ์ การเรียน นี่ไหนเธอมีพี่น้องกี่คน พี่น้องอ่ะเขียนเลยมีป.1
สี่คนค่ะ
กี่คนป.2 ป.3 อะไรกี่คนนะตามนี้เลยรวมเธอด้วยนะ เธอม.3 ใช่ไหมม.3 ก็1 คนอย่างเงี้ย เขียนติ๊กถูกก่อนอย่างเช่น
เรียนจบหมดแล้วค่ะคนละนกเดียว
สมมติก่อนม.3 เธอติ๊กอะไรที่ถูก เอ้ยนี่ม.3 นี่กะ
ตัวนี้
นี่ม.3 เนี่ยม.3 เนี่ย กี่คนครับ1 คนเธอใช่ไหมเขียน1
ค่ะ
คนเอาดูน้องเธออยู่ปอะไรบ้างมอะไรบ้าง เธอก็เขียนเหมือนกันติ๊กถูก
ไม่มีน้องค่ะครู
แม่ทางบ้านเลย
อ๋อ
เพราะว่าบางครั้งต้องแยกไง
พี่ตี มืออยู่ปอแล้ว โอ้
ป.6 อ่ะเขียนป.6 เลย
ป.6 หนึ่งคน
ป .6 ติ๊กเลยป.6 ที่ถูก1 คนเขียน1 คน มีใครบ้างหลานไม่กี่คน ที่เรียนที่บ้านนี้เรียนอ่ะ
อันนี้เพิ่งจะอยู่อนุบาลค่ะ
อนุบาลไม่เขียน ก็แค่นี้เหรอ
แค่นี้ ค่ะ
นี่อีก จานทีวีเป็นจานอะไร จาน แบน จานตะเกงหรือว่าจานทึบ มีจานทีวีไหม
อืม
ไม่มีเหรอ
น่าจะมีอยู่แหละ
ฮะ
อ๋อทีวีนี่มีอยู่
น่าจะมี
ไม่จานอะมีไหม
จานดาวเทียมอ่ะ
จาน
จานดาวเทียมมีไหม
ดาวเทียมเหรอครู
เอานะ ไม่รู้ได้ชื่ออย่างไหม อันนู้นเหรอ อยู่ตรงไหน จานอยู่ที่ไหน อ๋อจานตะเกงจะเป็นจานโป่ง
อ๋อชีแบน
ซีแบนจานโป่งเขียนว่าจานโป่งเลย
ชีแบนจานโฟ
จานโป่งขีดติ๊กถูกที่จานโป่งนะ ไม่เคยเปิดดูทีวีเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยโทรศัพท์ก็ไม่เคย
ไม่เคยสักอย่างนี่ติ๊กติ๊ก บ้านเธอมีอะไรบ้าง ตัวเนี้ย มีมือถือมีคอมไหม ถ้ามีเขียนถูกเลย ตัวนี้เธอมีอะไรบ้างอะ คอมพิวเตอร์มีไหม
พี่ชายมี
เอาเธออีกเดียว
หนูไม่มี
ไม่มีเนาะโทรศัพท์มีไหมครับ
มีค่ะ
ธรรมดาหรือสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเล่นเน็ตได้
สม
สมาร์ทโฟนใช่ไหม
ค่ะ
เล่นเน็ตได้ไหม
เล่นได้ค่ะ
สมาร์ทโฟนเขียนเลย กี่เครื่อง กี่เครื่องเขียนเลยหนึ่งเครื่อง มี3เครื่องเหรอ อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้จานโป่ง
มาเยี่ยมบ้านนักเรียนครับ
ติ๊กถูกนี่ ติ๊กตาม
นี่เป็นอะไรกันนักเรียนเนี่ย อ๋อลูกสาวเลยเหรอครับอ๋อคุณพ่อนะครับเนาะ
อินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างบ้านมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็มี 3G 4G ใช่ไหม
ค่ะ
ขีดติ๊กถูกตัวนี้
อ๋อพูด
เธอเล่นอะไรบ้าง Line Facebook เล่นไหม
เล่นค่ะ
Line เล่นไหม
เล่น
เล่น ประมาณนี้เนาะ ผู้ปกครองรับทราบไหมว่าเรียนทางไกลผ่าน DLTV อ่ะ รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เขียนไม่ทราบ ผู้ปกครองดูแล รายงานไหม
ไม่ค่ะ
แล้วก็มีผู้ปกครอง แต่ไม่สามารถเนี่ยอันนี้คิดถูกนี้ ผู้ปกครองจัดการการสอน ก็คงไม่ได้อะไม่สามารถเนาะ ถ้าผู้ปกครองไม่เคยไม่รู้
ไกลวิทย์ไกลวิทย์
ได้ไหม โอเค
อ๋อกว่าจะให้เบอร์โทรมาไกลวิทย์
ได้ไหม
เนี่ยครับ
โอ้พอดีเลย
<laughs>
<laughs> ได้พอดีเลย โอเคก็ได้ละคือข้อมูลไว้เนาะ อันนี้นักเรียนก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วอย่าลืมนี้นะ
ค่ะ
คูปอง ไปเอาที่ร้านที่ไทยได้ นะว่างก็ไปเลย เนาะ
ค่ะ
ได้ไหม
ไม่รับครับยังไม่รับ
เดี๋ยวจะไปบ้านอีกหลัง
ให้เบอร์มาแต่ยังไม่รับ
บ้านไกลวิทย์เนาะ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวครูถ่ายรูปก่อนนะ ไม่รู้จักจริงเนาะถ้ารู้จัก พอชี้เบาะแสให้ครูได้ก็ยังดีอยู่
โอเคได้คุยไปก่อนเนาะ
โอเค
ครับผม เดี๋ยวเจอกัน
ตั้งใจเรียน
จะเรียนเปิดลองเปิดด้วยนะ
ลองเรียนออนไลน์บ้าง แล้วก็
แล้วมัน เขาเปิดเขาอะไรนะคุณครูเขาให้เข้ากลุ่มอะไรคือเข้ายัง
แน่เข้ากลุ่มเข้าได้หมดเลยอ่ะ
เข้าละเปิด เวลาตอบครูยากมากเลยเพราะเธอเนี่ย <laughs> ครูคนอื่นนี่ตอบได้ดีมาก
ครูปอครูให้แล้วเนาะครูปอให้แล้วครูปอให้แล้วโอเค
โอเคบ๊ายบายเจอกันครับ
ยังไงติดวิชาไหนลองติดต่อครูขอดูนะรีบแก้ตอนนี้ถ้ามีเวลารีบแก้เปิดเทอมมาจะได้สบาย
โอเคเดินทางกันครับ เดินทางกันต่อนะครับ ไปอีก คนหนึ่งนะครับที่มงเก้าหลังนะครับติดต่อยากมากเลยนะครับอีกคนหนึ่ง ซึ่ง มีเน็ตไม่ตอบเลยมี เบอร์โทรแล้ว ก็ติดต่อยากครับ ได้ไหมครับติดต่อได้ไหม
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ตอบปุ๊บติดต่อก็ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปมงเก้าหลังกันครับ
ก็หลัง
ไปมงเก้าหลังเดี๋ยวก็ได้ไม่ได้ก็ เดาไปก่อนนะครับไม่ได้จริงก็ต้องกลับ
ไม่ได้จริงก็ต้องกลับครับใช่
ประเทศไทยอ่ะ โอเคเดินทางเนาะ ครับผมต่อครับ
ทางต่อครับติดต่อได้แล้ว
ติดต่อได้แล้วดีใจนะครับนึกว่ามาเสียเที่ยว โอ้ยค่อยระวังนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับเจ้าทีนครับ
มันต้องโค้งอีกสักหน่อยเนาะ เราเดินทาง ไปบ้านมงเกาหลังครับจาก ที่เราไป ปามหันเสร็จแล้ว เราก็ไป
ไปก่อนเลยครับไปก่อนไหม ค้นนะครับ มีละ
แต่ที่เราไปมุ้งไป สันมาเค็ดนะครับ
นี่ไม่ใช่นักเรียนเรานะครับเนาะ
อีกขยึกหนึ่ง หนทางแคบหน่อยนะครับ
ทางก็จะแคบหน่อยโอเค
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปครับ ย้อนมองเกาหลัง